ใครตายก็ไม่รู้
เอ้ยไม่เอา ไหนดีกว่า แผนที่
พี่บิ๊กพี่เดินตามหนูนี่พี่มีพิรุธมากเลยนะพี่ พี่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้า
คุณหยก
ฮะ
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อะไรวะ
คุณเดินไปที่หน้า quest แล้วคุณบอกเอ๊ะไม่เอาไปทางนี้ดีกว่ามันมีด้วยเหรอคุณ
เอ้า
พี่กดมาพร่ำเพรื่อเลยเหรอ
พี่แต่รายงานหนูอย่างงี้พี่ตามหนูตั้งกี่เกมฮะ ไม่ให้หนูทำ quest เลยเหรอ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอว่าแบบเราเจอ quest นี้อ่ะเราไม่ทำนะเอาไม่เอาเราไปทำ quest อื่นดีกว่ามันได้เหรอหยก
ได้เพราะหยกทำไม่เป็น
หนูบอกตัวเองเลยอะ หนูบอกตัวเองเลย
โปะเองว่ะ
นี่ ก็หนูก็ไม่อยากเป็น
<laughs>
ใครอยากเป็น impostor เลย
หนูไม่อยากฆ่าใคร
เกมไวอีกแล้วกู นี่มีการถามด้วยว่า
เกมไวไม่พอเพื่อนเราก็ไว
พี่เบนจะไปไหนดีที่คุณจะล่อผมไปฆ่าแล้วคุณ ร้ายนะเดี๋ยวร้ายนะ
ไม่ได้ล้อ มีสงสัยอยู่สองคนน่ะ
งั้นก็ไม่ยากแล้ว
<laughs> มีสงสัยอยู่สองคนน่ะ
ไม่โอ้โห
ใครเนี่ย โอ้โห
ทำไมต่อหน้าต่อตา
ฮะ อะไรอ่ะ
ทำไมต่อหน้าต่อตา
ผมกำลังจะกดแล้ว
คุณทำได้ยังไงโจ่งแจ้งมากอ่ะ
ทำไมต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นน่ะ
ให้กูไปก่อนเนี่ย
มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ขออภัยด้วย <coughs>
อะไรนะ
นะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทำไมคุณขออภัยครับคุณหยกคุณมีเหตุผลไหม
เดี๋ยว ก็ในดิสไงพี่ไปแอดไหวอ่ะหนูก็อ่านตามพี่เนี่ย
อ๋อผมนึกว่าคุณเป็นฆาตกรคุณแบบกำลังจะฆ่าคนคุณเลยขออภัย
พี่บ้าเปล่า โอ้ย สคริปต์ โอ้โห
เอ้ยไม่แน่นะ
มึงอย่ามาปั่นกูเริ่มสงสัยมึงแล้วนะ
อยู่ดีๆเขาเข้าในดีตอนไหน
ไม่มันขึ้นไงมัน pop up ขึ้นมา
ขึ้นตอนไหน
เนี่ยมุมจอ
เมื่อกี้เหรอพี่เบนซ์
มันก็จะเห็นได้ไง เออมันเมื่อกี้พี่เบนเขา add หวาย
ใช่เหรอพี่เบนซ์
ค่ะขออภัย
ใช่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 
เออ มึงนี่มึงจะให้กูไปได้เลยเหรอ
ไม่มั้ง
เอา
ไป ใครตามกูตามมา อ้าว
อืม
พี่บิ๊กโดนฆ่า
เจอศพพี่บิ๊กตรงห้อง navigator
เราอยู่ห้องแอดมินกับ พี่เซโทป
อืม
เราอยู่ห้องไฟครับ
เรากำลังจะขึ้นไปขึ้น ห้องแก้ออกซิเจนตรงฝั่งขวาแล้วขึ้นไป แล้วก็เห็นศพพี่เบนตรงห้อง navigator พอดี
เอ๊
แล้วทำไมคุณกิวเงียบจัง
คุณสีขาวคุณอยู่ไหนครับ
คุณกิวคุณ
อะไรนะ
กิว
คุณสีขาวคุณอยู่ไหนครับ
คุณกิว อยู่กับหยกครับ
สีขาวอยู่กับสีเหลืองค่ะ
คุณกิว
ของแอดมิน
ทำไมเงียบจัง
คุณกิวทำไมคุณเงียบ
เขาปิดไมค์
อ๋อ
นี่จะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเออ
กูก็ว่ากูพูดตั้งนานไม่ได้ยินอ๋อไอ้เหี้ยกูปิดไมค์นี่เองเออผมกำลังเดินไปห้องตรงกลางกำลังจะไปแก้โอทู
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นกิวนะ
เดินอยู่ห้องกลางแล้วก็มีคนตก
เพราะว่าไอ้ quest ยิงจิ้วจิ้วอ่ะมันไม่น่าจะทำเสร็จเร็วขนาดนั้นอ่ะ คืออันนี้เดาว่าไม่ใช่กิวก็บิ๊กอ่ะแต่ว่าคุณบิ๊กตายไปแล้วไงเขาคงไม่ได้ผูกคอตายอ่ะ
เออใช้เวลานะ พอหนูจะจิ้วๆเสร็จ
นี่เดาว่าน่าจะเป็นกิว
ฆ่าตัวตายแม่งเลย
ถ้าเกิด quest จิ้วๆมันจะต้องมีลูกปืนออกจากปืนด้วยไหมครับ
ไม่
ไม่เคยสังเกตเลย
นี่ดูหยกทำไม่เห็นมีเลยนะ
ไม่มีมั้ง
ผมทำทุกครั้งมันก็มีนะครับมันจะมีปืนเรียกลูกปืนออก
เฮ้ยผมไม่ได้ฆ่าคุณนะคุณกิวพวกเขาโหวตกัน ถ้าคุณไม่ใช่ impostor คุณอย่าโทษผมนะคุณ นั่นผมว่าเลี้ยว
ใช่ว่ะ
การเงียบก็คือคำตอบค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมหยกเดินผ่านไปอ่ะ
เอ้า
อ้าวมีประเด็นอีกแล้วเหรอ
ก็หนูไม่ได้ดู
ไม่หยกนะห
หนูจะมาทำไอ้ที่ลูกศรมันชี้นี่
ยกน่าจะบริสุทธิ์ คุณเรียก ability เหรอ
เดี๋ยวนะครับผมกำลังรูดบัตรอยู่
แต่พี่เบนซ์ไม่น่าใช่อะพี่เบนซ์ก็อยู่ใกล้ๆกันตลอด
รูดบัตรเหรอ
ใช่ครับตอนแรกผมต่อสายไฟอยู่แล้วผมก็มารูดบัตร ผมเดินมากับพวกคุณอ่ะ
เมื่อกี้เอาใหม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเมื่อกี้กิวอยู่ไหนนะกิวทำอะไรนะกิวทำอะไรนะ
เออเห็นอยู่
กำลังเดินมารูดบัตรอยู่มาจากฝั่งห้องพยาบาลอะ
ลูกบาศก์
ไม่แต่แนงกับแนงไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าใช่อ่ะนั่น
รูดบัตร ห้อง
พวกพี่
เย้
รูดบัตรห้องรูดบัตรอยู่ตรงไหนนะ
น่าจะตายไปนานแล้ว
ห้องรูดบัตรมันก็อยู่ตรง
รูดบัตร
อยู่แอดมินปะ
ข้างล่างไงพี่
เหรอ
มีนไง
ผมสงสัยสีแดงตอนนี้ อืม
เอ้า เอ
ใครเป็นคนเจอครับอ๋อ
ผมครับผมเห็นสีดำตายที่ห้องรูดบัตรครับ
อืม
เมื่อกี้ผมกำลังจะไปกดออกซิเจนพอดี
แล้วกิวอยู่ไหน
อืมอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไปทำอะไรตรงกลางครับ
อยู่ห้องกลาง
คุณ
แต่ตอน
ทำ
เมื่อ
นี้
อะไรคะ
กี้คุณ
ต้องเดินลงมา
เมื่อกี้คุณสีแดงสวนผมไปเลยนะครับ
ใช่เหรอจำผิดหรือเปล่า
เอ
ผมว่าน่าจะสีแดงแหละครับผม
เมื่อกี้คุณสีแดง
เราอยู่ห้อง
ผมว่าสีแดงครับ
ถ้าไม่ใช่สีแดงนี่ผมไปล้างมุ้งลวดบ้านพวกคุณเลยเอา
อุ้ยไกลนะพี่
เออเป็นไงเราผมกล้าเดิมพันถึงขั้นนี้เอา
หลายบ้านเลยหลายจังหวัดเลย
ฟองบ้านอยู่ระยองไม่ใช่เหรอ ฟองบ้านอยู่ระยองไม่ใช่เหรอ
แนงแนงไม่โหวตตัวเองหน่อย
ฮะโหวตทำไมอะพี่
เออแนง
ยังต้องรอ
อ่ะกูต้องโหวตเหรอพี่
ยังต้องรออีกกันนะ
คือต้องรอ
<laughs> นี่
ผมบอกแล้วมันหล่นไหลสีแดง
อารมณ์แบบ แนง
อะไรเหรอ
คือกูยืน AFK อยู่ตรงกลางตั้งนานอ่ะเอาจริงๆไหม ตอนนี้ไม่อยากจะทำ quest แล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีคนกระโดดท่อโชว์
นี่คุณไม่คิดจะพยายามสักหน่อยเลยเหรอ
ใคร ใครกระโดดคะ
สีแดงเนี่ย
อีแนงสีแดง
มึงอีกแล้วเหรอ
เออคือไม่อยากเล่นใช่ไหม
นี่คุณไม่คิดจะพยายามสักหน่อยเหรอ
ปล่อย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 อกได้เหรอ ขี้เกียจหลอกไปฆ่าแล้วอะขอทำ quest บ้างไม่ได้เหรออยากเป็นเด็กปั๊มต่ออะ
อืม
มึงโหวตดิมึงโหวต
คิดถึง คุณคิดถึงปั๊มน้ำมันในฝันขนาดนั้นเลยเหรอ
โหวต
ตรง
โหวต skip เฉย
ไม่กูแค้นมากไงเหี้ยกูจะไปเติมน้ำมันใครฆ่ากูวะกูตาม
ว่าไง
อืมมีคนตายเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณเห็นศพที่ไหนคะ
ไอเนี่ยห้องที่มันเป็น เหมือนห้องคนขับอ่ะ
อ๋อห้องที่แม่งให้แม่ง
คุณยกครับ
อ๋อ
ยิงปะ
เออ
ที่มีหน้าจอด้วยใช่ปะ
ด้าน
ฮะ
ที่มีมันมีหน้าจอด้วยใช่ปะ
เออเออที่มันเป็นที่นั่งอ่ะ
เออนั่นแหละที่กูยิงอยู่เมื่อกี้
ด้านขวาใช่ไหม
ใช่
ไอเออห้องนั้น
และไม่รู้ว่าตายตอนไหนด้วยประเด็น
อ่ะแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งส่องแอดมินพอดีและตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่แค่สองคนพอดี
ใครครับ
ใคร
ก็น่าจะเป็นสีเหลืองกับสีชมพูว่าที่ report กันเมื่อกี้
อ้าวนี่มัน impostor level 1
ใช่เปล่า
คุณสีเหลืองครับเพราะ
โอ้โหใส่เสื้อนี้เล่นเป็น crewmate ตั้งหลายตาจะไม่มาเป็นไอ้นี่ได้ไง
ยก คุณฆ่าเองแล้วคุณ report เองโอ้โหจิตใจคุณทำด้วยอะไร
โอ้โห
อะไรพี่โอ้โห
อยู่คนเดียวอย่างละห้องเลย
คุณหยกครับ ตอนแรกคุณเดินตามผมทำไมครับผมเดินหนีคุณแล้วคุณเดินตามผมทำไมครับ
ไม่แล้วคือ
ไม่ตามค่ะดิฉันไม่รู้จะไปไหน
ตอนแรกนี้ ตอนแรกอะ เอ้ามี quest ตรงนี้ด้วยเหรอทำยังไงวะ เลื่อนตรงกลางเค้ก โอเคเค้กอีกอัน
เออผีทำ quest เสร็จแล้วนะ
เอีย quest เสร็จไวว่าคนยังไม่เสร็จเลยเอาให้มัน
เออขยันไว้ผี
เสร็จเอ้ยเอ้ยดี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 อันนี้ดี ต้องรอมันอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะสักพัก
อะไรนะโหลดยาเหรอ
ใช่หลอดยาต้องรออีกแป๊บ
อัศวินรัตติกาลได้ทำงานแล้ว
โอ้เกิดอะไรขึ้นพี่ไหนไหนอธิบาย
ไหน
ยัดแค่ยัง
หน่อย
พี่อธิบาย
ไม่มีคนตายด้วยวะ
อย่างแล้วพี่กดทำไม
คุณสีเหลืองคุณมีอะไรจะสารภาพไหม
ไม่มีพี่ได้หนูสารภาพอะไร
พี่ต้องเห็น พี่ต้องเห็นอะไรดีๆแน่เลยหนูเชื่อในกล้องแน่
ใช่เพราะว่าตอนที่อยู่ห้องกับกิว คุณเดินเข้าไปตรงแผงควบคุมทำไมแล้วคุณเดินออกมาคุณทำไปเพื่ออะไร คุณ
หนูเดิน
ทำ quest ใช่ไหม
ได้เหรอ หนูเดินถ้าเราหนูผิดเหรอ
คุณทำ quest เหรอ ผิด
เอาผิดยังไง
ๆงั้นต้องยืนแช่
ใช่แล้ว
ใช่คือก็เห็นคนเยอะไง
มันต้องยืนแช่ถ้ามึงจะเอา quest อะ
ไม่แต่ยังไม่เคยเห็นสีเหลืองทำ
อ้าว ไม่รู้
quest เลยนะ
ใช่
หลังจากที่พวกเราเพ่งความสงสัยไปที่คุณคุณก็ไม่กล้าฆ่าใครเลย
ก็ยืนอยู่
คุณคือ
โอ้โห
ฆาตกร
ก็โหวตเลย
คุณยอมรับมาเถอะ
อะไรนะ
หนูยังเชื่อมั่นคำเดิม
ไม่ได้เป็นมึงไม่บอกก็ไม่หรอกว่ามึงจะเสียต้องเสียใจ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
<laughs> โอ๊ยโค เออชอบประโยคนั้นว่าใครพูดว่า
นั่นไง
นั่นไงมันโป๊ตั้งแต่ตอนที่อยู่ด้วยกันสองคนแล้ว
ถ้าเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากเป็นหรอก
<laughs>